สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรพิน หัวศรี วันนี้จะพามาทำความรู้จักพบปะพูดคุยกับปราชญ์ชาวบ้านท่านหนึ่งค่ะ คุณตาท่านนี้มีความโดดเด่นด้านการเกษตรนะคะทำสวนผลไม้ตามหลักทฤษฎีปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้า เดี๋ยวเราเข้าไปพบปะและพูดคุยกับคุณตากันได้เลยค่ะ เชิญมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณตา
นี่
ก่อนอื่นขอให้คุณตาแนะนำตัวเองสักเล็กน้อยค่ะ
ผมวานิชหวดศรี
โอเคนะคะ คุณตาขาทราบมาว่าคุณตาได้ทำการเกษตรปลูกผลไม้ผสมผสานที่สวน คุณตาได้ปลูกอะไรบ้างคะ
มีเงาะ ลำไย ส่วนมากเงาะกับลำไย แล้วหลายๆอย่าง
แล้วอะไรคือแรงบันดาลใจหรือจุดประกายให้คุณตาอยาก ปลูก ลำไยปลูกเงาะคะ
เพราะว่าแต่เก่าปลูกมัน เป็นพืชล้มลุก เขาปลูก ปลูกแล้วก็ มัน มันเป็นพืชยั่งยืนเพราะว่า ถ้าเขาปลูกไปเขาแก่เขาเฒ่ามาแล้วก็เบิดสภาพ แล้วก็เลยคิดว่าถ้าหาต้นไม้มาปลูก มันบ่แม่นพืชล้มลุกมันก็เขาสิบ่ได้ใช้แรงงานคู่ปีคู่ปีแล้วก็
这次我真的睡着了。
ค่อยเก็บกินไปนะ ถ้าได้ผลแล้วก็ งานเขาก็สิเบาขึ้นเพราะว่าเขาแก่ลงแก่ลงแล้วก็คิดในนี้ล่ะ พอได้อยู่ได้กินแล้วพอได้ขายนำ
แล้ว เงาะหรือว่าลำไยนี่ คุณตาไปเอาพันธุ์มาจากที่ไหนคะ
ลำไยนี่ เอามาทางอำเภอภูพาน เงาะ สั่งก็ซื้อเอามาแต่จันทน์ เขามาขายให้
แล้วมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมคะขณะที่เราได้ทำการเกษตร
มันก็บ่มีหยังนอกจากเราใส่ใจมัน ดูแล แบบตัดกิ่ง ตัดง่า ดูแลเขาถ้าเราบ่อยากฉีดยามันยังน้อยเราก็เลาะเบิ่ง มีบ้งกัดง่าหรือหยังเห็นขี้มันก็เอายาไปฉีดใส่ ต้องเลาะบ่อยๆง่าเงาะง่าลำไย ตัดแต่งกิ่งครับบ่จำกัดถ้าจะตัดว่าตัวนี้เนาะมันดีเขาหมู่แบบมัน งำเป็นง่าบ่ถึกแดดตัดออก ให้มันโล่งโปร่ง มันก็สิใหญ่เร็ว ผลผลิตมันก็สิดกมากก็สิใหญ่
เมื่อเราผลิตมันแล้วเนี่ย มี มีการส่งขายหรือว่า กระจายสินค้าของเรายังไงบ้างคะ
ส่วนมะเงาะมันสิบ่ได้บ่ได้กระจายไปแบบมันมาอยู่สวนเพราะมันอร่อยนี่ บ่อึดผู้มาซื้อ เพราะลำไยนี่ก็ มีก็บ่หลายบางทีก็มีพ่อค้าเล่มาก ขายสิบโลสามโลร้อยโล ขาย พอได้ พอได้เงินอยู่หมดแต่ละปี
แล้วรายได้ดีไหมคะต่อปีเนี่ย
มันก็
คุ้มค่ากับที่เราแบบ
มันก็ว่าเพิ่นคุ้มค่าก็คุ้มค่าเพราะเฮา
ลงทุนไหม
บ่ได้ลงทุนคือปลูกมันน่ะนะ ถ้าเฮาแต่งกิ่งใส่ปุ๋ยได้ก็ แสดงว่าหดน้ำได้ก็เป็นหมากแน่นอนเงาะนี่
อยากจะถามคุณตาว่า สวนเงาะของคุณตาชื่อสวนเงาะอะไรคะแล้วมีที่มา ที่ไปอย่างไรคะ
สวนเงาะอะไรนั่น ผู้ว่าจังหวัดสกลมา มาเพิ่นตั้งชื่อให้ว่าสวนเงาะเอื้อระเหย
เออละเหย
เลยเอื้อระเหยเท่าปัจจุบันนี่แหละครับ
อืม ได้ข่าวว่าได้ลงหนังสือพิมพ์ด้วยใช่ไหมคะ
เพราะว่าหนังสือพิมพ์เขามามันเขาแล้วมาถามผมก็บ่จักดอกว่าเขาลงนะ มาแล้วแหละ ลูกสาวเราเห็นอยู่ประเทศพม่าผมเอามาจังรู้จักว่าเขาลงหนังสือพิมพ์ หมดจะว่านักข่าวมาสัมภาษณ์อย่างก็ว่าไปจุดนั้นซื่อๆนะ
อืมปีปีไหนคะที่ที่ลงหนังสือพิมพ์
สี่สองบ่
อ๋อสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
เออ
อ่าคุณตาคะเดี๋ยวหลังจากนี้อยากให้คุณตาพาไปชมสวนแล้วก็อธิบายกรรมวิธีและขั้นตอนการดูแลต้นไม้ เงาะลำไยของคุณตาค่ะ
ได้ได้ได้ ยัง
ค่ะอยากจะถามคุณตาว่าปลูก เงาะนี่มาได้ทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าปี แล้วขั้นตอนการปลูก และดูแลรักษาเงาะอย่างไรบ้างคะ
การปลูกในเขาที่ขุดหลุม
อืม
กว้างห้าสิบ ลึกห้าสิบ ดินชั้นบนกองไว้พี่ แล้วดินดินชั้นนึงชั้นใต้กองพี่ มันทั้งปลูกนี่เขาก็ที่เอาดินดินเทิงนี่ลงใต้ แล้วเขาก็เอาปุ๋ยอินทรีย์หรือ ขี้ไก่ขี้ยังใส่ทั้งเจเจหลุมบ่ให้ใส่หลาย แล้วเขาก็เอาดิน
อืม
กบลงไปผสมแล้วก็ ต้นเงาะลง เอาดินตัวนี้ลงแล้วก็มันเอามันตัวเทิงมันบ่านี่เอาดิน
อืม
ชั้นใต้ปกเทิง
ค่ะ
หญ้ามันที่บ่เกิดนะ
อืม แล้วแล้วเป็นเป็นเพาะจากเมล็ดหรือว่าเป็นกิ่งตอนหรือว่าอะไรคะ
ต้นต้นพันธุ์ผันติตามาจากจันทร์
โอ้จากจันทบุรี
เออจากจันทร์
ตอนที่คุณตาปลูกนี่คือแบบแถวแถวนี้เขาปลูกกันบ้างไหมคะ
บ่มี มีแต่เห็นอยู่ห้องสิมอำเภอภูพาน แถวอำเภอตะงอยบ่มี ไผบ่ได้เฮ็ดหยังไผบ่ได้ปลูกหยังปลูกแต่มันแต่เก่า
โอ้แล้วนี่ลงทั้งหมดกี่ต้นคะเนี่ย
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบต้น
ตัดแต่งกิ่งมัน ดูแลเบิ่งหมดเบิ่งแมง เจาะง่าเจาะกิ่ง ใส่ปุ๋ยต้นปี มัน ผลมาก็ใส่แล้วก็ สองเทื่อ
สังเกตเห็นว่าต้นเงาะของคุณตานี่แบบแตกกิ่งแบบ ขยายดีมากเลย มีการ วิธีการตัดแต่งกิ่งยังไงบ้างคะ
ถ้าเวลาตัดแต่งกิ่งเขาสังเกต เรียนรู้มาจากโทรทัศน์หรือมาอย่างเขาก็เบิ่งไปง่าใด แบบมันบ่ถึกบ่ถึกแสงแดด ตัดออกให้หมด เอามันโล่งๆ ให้แดดส่องพื้นส่องเงา เพราะว่าหมากมันก็สิใหญ่ถ้ามันงำหลายมันมันสิบ่มันสิบ่ดกสิบ่ใหญ่มากมันนะ ถ้ามันเขาบ่ตัดบ่แต่งออก
ค่ะแล้วแล้วกิ่งแบบนี้ต้องเก็บไว้ไหมคะที่มันขึ้นมาต้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
บ่ อันนี้นี่ ทิ่มมดอันนี้เพราะบ่ได้เวลามันอันมาใกล้มันดุ
อืม
แล้วเขาตัดแต่งเขาเดียวออกเบิดตรงนี้ เลือกไว้เลย ตัวใดบ่ถึกได้ตัดทิ่มให้หมด
ประมาณกิ่งกิ่งแบบนี้ใช่ไหมคะให้มันดูแผ่แผ่กว้างๆออกไป
เออ เออ ข้างบนมันก็พยายามสอยออก ให้มันบางที่สุด ตัวใดบ่ถึกได้ตัดออก หมากมันจะ สีงามสีสวย
นี่เขากำลังเห่อทุเรียนกันมากเลยที่สวนของคุณตาปลูกประมาณกี่ต้นคะ
ห้าสิบทดลองได้ปีปลายแล้ว
อันนี้คือ คือ ขุดหลุมปลูกเองหรือว่าต้องจ้างคนอื่นมาช่วยคะเนี่ย
ขุดเอง ปลูกเอง
ตอนนี้คุณตาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบสี่
อ๋อถูกสิบสี่สวนนี้มีทั้งหมดกี่ไร่คะเนี่ย กว้างมาก
มันเป็นพื้นที่มันห้าสิบไร่ เราสวนบางไม้นี่มัน สิบสี่ไร่วะ แล้วก็ปลูกยางแน่ นาข้าวแน่สวนมันแน่ รวมเดี๋ยวมันห้าสิบไร่
อืม
เงาะ อันนี้เงาะ
โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตชิม
<laughs>
โอ้โห ดูเนื้อแน่นมากเลยค่ะ น่าจะหวานกรอบอร่อย อืม รสชาติดีมากเลยค่ะคุณตา อันนี้ ต้นต้นอะไรคะคุณตาอันนี้
ทุเรียน
ทุเรียนพันธุ์อะไรคะ
หมอนทอง
พันธุ์หมอนทอง
ปีปลาย
ปีกว่าๆเหรอคะ
ปีกว่า
โอ้ต้นใหญ่มากเลย อันนี้นะคะ พริกโอ้โหปลูกทุกอย่างเลย มี มะละกอ มีมะละกอ มีกะเพราด้วย ว้าว เม็ดใหญ่มากเม็ดใหญ่มาก พันธุ์อะไรคะคุณตา
กะโหลกกะโหลก อันนั้นอะโวคาโด
อืมอะโวคาโด
สองปี
คุณตาค่ะอันนี้ต้น
กาแฟ
ต้นกาแฟโอ้โห ดกมากเลยค่ะ อันนี้พันธุ์อะไรคะเนี่ย
อาราบิก้าว
อาราบิก้า โอ้ยปลูกทั้งหมดกี่ต้นคะเนี่ย
สิบกว่าต้น ทดลอง
อืมมีต้นมะพร้าวด้วยมี มีต้น อันนั้นต้นละมุดใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โหอะโวคาโดต้นนี้ก็ต้นใหญ่มาก เห็น ลำไยของคุณตาเยอะมากเลยค่ะมีทั้งหมดกี่ต้นคะทั้งหมดเลย
ร้อยยี่สิบ
โอ้ลำไยของคุณตามีทั้งหมดร้อยยี่สิบต้น เยี่ยมมากเลยค่ะ โอเคในวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณตาอย่างมากเลยนะคะที่ได้ให้ความรู้แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ขอบพระคุณอย่างมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ